ไหวไหม ไหวไหม
พอ
พอไหม
ครับ
ลงไหม
โล่งลมออกเลย
ลมออกเลย ออกตรงไหนลม
ออกที่ปาก
ละ
เลย
ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
คิดว่าปกติไหมหายยังหัว มึนนะ
ยังเหลือมึนๆแล้วก็เบ้าตา นะ
ดู โทษ มีอีกไหมโยม <laughs> เบ้าตาหัว
โล่ง
สบายเลย
สบาย
หมดไหมในตัว
ยังเหลือขัดๆแถวๆนี้
ขัดไหล
ไหลมาเลยต้นคอครับไหลต้นคอ
นั่งให้ตรง ขยับซิ ขยับแล้วยกมือขึ้น ขึ้นลง ขยับสะบงสะบัด จะคลายหมด ยังไงเช็คให้เรียบร้อยโอเคไหมร่างกาย
ครับ
ทุกส่วนสมส่วน
สมส่วนครับ
โอเคให้คะแนนตัวเอง กี่เปอร์เซ็นต์
88
โอ้90ใช่ไหม
ประมาณ
ไม่ใช่น้อยเนาะ
ไม่น้อยครับ
ไม่ธรรมดา ม กดเท้า โอเค
เรียบร้อยใช่ไหมครับ เรียบร้อย
เรียบร้อย